สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำฉาก จากเรื่องไอ้ ผีตายท้องกลมนะครับ ฉากที่วิญญาณลอยไปสู่สุคติ แล้วก็ฉากตบหน้า แล้วก็ฉากจากเรื่องผีกองกอยนะครับ ฉากที่พรานตกฮ้าง แล้วก็ฉากจากเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรนะ เรื่องเล่าของฉัน ฉากแชทเด้งนะครับ
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
ทีนี้นะครับจะเป็นฉากตบนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> จำไม่ค่อยได้ว่าใช้ท่าทางไหนบ้างนะ เดี๋ยวจะลองหาดูก่อน เดี๋ยวไปที่ตัวผู้ชาย เอาโดนตบตรงนี้ เดี๋ยวหาท่าทางก่อน จำไม่ได้ฮะ ก็หาท่าอยู่ตั้งนานนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าท่านี้หรือเปล่า ถ้า จะใช้ท่า202กับ202กับ203เดี๋ยวทำหน้าตาหน่อย โอเค เดี๋ยวปิดเมนูนะครับ เริ่มจาก202แล้วก็203ชู2นิ้วซะด้วย ใช่ท่านี้หรือเปล่า <laughs> จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เอาใหม่เอาใหม่202ตบเพี้ย203โอเค พอเสร็จแล้ว ไปที่ตัวผู้หญิง ไปหาท่าตัวผู้หญิงบ้าง ฮึบ ผู้หญิงนี่จะต้อง เห็นแต่มือนะ ไหนวะ ฉากเขียวมา คือที่จะสอนในวันนี้ส่วนมากจะเป็นใช้การตัดต่อทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยว มาหาท่าผู้หญิงต่อ <laughs> ท่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจท่านี้หรือเปล่า เพี้ย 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 โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่แอป KineMaster กันอีกนะครับผม ทีนี้เราก็กลับมาอยู่ที่แอป KineMaster นะครับผม กดสร้างโปรเจกต์เลย แล้วก็เอา ตัวที่เราตัดไว้มา ตัวไหนนะ ฉากตบ ตัวนี้ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาจังหวะ ขยายออกสักหน่อย แล้วก็ซูมเข้าครับ แล้วก็จะได้หน้า มันเลื่อนไปอย่างนี้ โอเค แล้วทีนี้เราก็เอามือมา มือนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ใช้ท่านี้หรือเปล่า <laughs> จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะใช่ แต่จะท่าไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่จะมาปรับปรุงใช้กันนะครับ จิ้มหนึ่งที เลื่อนมาอีก โอเค ขอบตัดเอาขอบดำๆออก เลื่อนมาอีกสักหน่อย แล้วก็โครมาคีนะครับ สีเขียว แล้วก็กดมาร์กนะครับ ตรงลูกกุญแจ แล้วก็เลื่อนมาสุดท้าย <laughs> ขึ้นสูงไปไหม เพี้ย โอ้ย ตบหน้าผากเลย เดี๋ยวลงล่างลงล่างหน่อย เอาใหม่เนี่ย เพี้ย ไม่โดนแก้ม เพี้ย โอเคนะครับ เราก็จะได้ฉากตบแบบนี้นะครับ เพี้ย เพี้ย โอเคนะครับผม
หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครได้พบกับผีสายใจอีกเลย
ฉากที่วิญญาณลอยไปสู่สุคตินะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดแล้ว เราก็จะถ่ายช่วงนี้ เดี๋ยวกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลบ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 ให้หนึ่งเลยนะครับ เอาที่สุดเลย เสร็จแล้วก็เราก็ปิดเมนู แล้วก็ปิดตัวละครด้วย โอเค จำไม่ค่อยได้ <laughs> ทีนี้เราก็จะเริ่มถ่ายนะครับ ถ่าย เราค่อยๆเคลื่อนขึ้น โอเค แค่นี้พอ เสร็จแล้ว เอาเมนูกลับมา กดติ๊กตรงนี้ออก เอาตัวละครกลับมา เราก็จะวางฉากเขียวนะครับผม ใส่สีเขียว ก็วางอีก เอาเงาไปทางอื่น แล้วเราก็จะใส่เอฟเฟกต์นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุด จำไม่ได้ว่าเอฟเฟกต์อันไหน เดี๋ยวหาดูก่อน <laughs> อันนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้ได้เต็มตัวละคร ปิดเมนู แล้วเราก็ถ่ายไว้นะครับผม พอเสร็จจากนี้แล้วถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่แอป KineMaster นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาอยู่กันที่แอป KineMaster นะครับ ขั้นตอนแรกเราสร้างโปรเจกต์ก่อน แล้วเราที่เราถ่ายตรงรูปวัดเมื่อกี้มา ตรงนี้ใช่หรือเปล่า เราหาช่วงแล้วเราก็ตัดเอานะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอา ตัวละคร ที่เราทำ เอฟเฟกต์ยึกยึกยักยักยึกยึกยักมา น่าจะอยู่ท้ายสุด ตัด จิ้ม ทีหนึ่ง เดี๋ยว โอเค ช่วงนี้ ครอบเอาสีดำๆออกขอบดำๆออก เสร็จแล้วเราก็ โครมาคีนะครับสีเขียว แล้วก็เอียงเข้าหน่อย จะตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ มาร์กไว้ เราก็หาจังหวะที่จะหายไปนะครับเนี่ยเอาช่วงนี้ก็ได้ ตัดไปทางขวา โอเค แล้วก็ จิ้มตรงนี้ใหม่ <laughs> ลบตรงนี้ออก <laughs> ลืม แล้ว กดตรงเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ จางหาย จะค่อยๆจางหรือเปล่าค่อยๆจางก็เลื่อนไปทาง ขวาสักหน่อย เลื่อนขึ้นมาสักหน่อยโอเค เราก็จะได้ฉากวิญญาณลอยไปสู่สุคติแบบนี้นะครับผม โอเค
พรานบุญเหลือโดนก้อนหินกระแทกเข้าที่หน้าอย่างแรง จนร่วงตกจากฮ้างเสียงดังพลั่ก
ทีนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ป่าโป่งกันนะครับผม คือจะทำฉากที่พานบุญเหลือตกจากห้างนะครับ อันดับแรกเรามาอยู่ในจุดนี้ ถ่ายช่วงห้าง ปิดตัวละคร ปิดหน้าจอ เดี๋ยวจะทำบรรยากาศตอนกลางคืนก็ได้ แล้วก็ปิดเมนูหน้าจอ เสร็จแล้วก็ถ่ายไว้ก่อนเอ้ยตัวหนังสือตัวนี้เดี๋ยวรอมันออกก่อน พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครเรากลับมา เราก็เลือกว่าเราจะตัวไหนมาตก เดี๋ยว พี่จะเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้เลย แล้วก็ <laughs> วางฉากเขียวอีกครั้ง ไปวางที่บ้านดีกว่า จะได้กว้างๆหน่อย มาวางบนหลังคาบ้านดีกว่า ไปนี่ดีกว่า มา สนามหญ้า โอเคแล้วก็วางอีก สูงขึ้น เสร็จแล้วเราก็วางเบาะนั่งนะครับ แล้วก็ไปนั่ง แล้วก็เอาท่าทาง เดี๋ยวหาท่าทางอีก <laughs> ท่าไหนวะ โอเคท่านี้นะครับท่าที่92เราเอาพรมลงไปจดล่างเลย เราตัวเราขึ้นมา โอเค ใครจะไปปรับปรุงทำแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ เสร็จแล้วกดเข้าตรงนี้ ที่ประจำ กดติ๊กตรงนี้แล้วกดลบลบลบเหมือนเดิม เวลามันหมุนหน้าจอมันจะได้เสถียรนะครับ มันจะได้ไม่หมุนแบบติดติดขัดขัด แล้วเราก็กดตรงนี้ ปิดเมนู แล้วก็ถ่ายเลยนะครับ ค่อยๆหมุนไปอย่างนี้ ช้าไปนะเนี่ยช้าไปนะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เพิ่มขึ้นมาอีกสัก 2 3 3เฮ้ยไม่ใช่สิ ต้องเพิ่มอันข้างล่าง 2 3เดี๋ยวเพิ่มเป็น4เลยโอเค 1 2 3 แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องทำอะไร เสร็จแล้วเราก็ไปต่อที่แอป KineMaster เช่นเดิม <laughs> ทีนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่แอป KineMaster เหมือนเดิมนะครับผม ก็กดสร้างโปรเจกต์เลย แล้วก็เอา ไม่ใช่ เอา ที่เราถ่ายตรงห้างมา โอเค ไหนช่วงไหน ช่วงนี้ โอเค ซูมเข้าไปนะครับ ให้เต็มหน้าจอ เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวผู้ชายที่ ทำท่าทำฉากเขียวมานะครับผม จิ้มทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ กดครอบเอาสีดำๆออก แล้วเราก็ โครมาคีสีเขียวเหมือนเดิม หาย เขียวเขียวเข้มสักหน่อย โอเค เราก็จะ ถ้าตกนะครับ กดมาร์ก อ้าว <laughs> เดี๋ยวตัดก่อน กดเพิ่ม กดลดความเร็วสักหน่อย ลดความเร็ววิดีโอนะครับ แล้วเราก็กดมาร์กนะครับ แล้วก็มามาร์กตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมา ไหนดูดิ ถ้าอยากให้เหมือนภาพช้านะ เดี๋ยวกด ลดความเร็วไปอีกหน่อย เดี๋ยวเราจะสร้างเงาตรงนี้ด้วย แล้วก็ปรับสีให้เป็นดำสนิทเลย แล้วก็อัลฟาความทึบแสง ให้มันจางๆ เราก็ได้ พรานตกฮ้าง เราก็จะได้ฉากแบบนี้นะครับผม ตบ <laughs> ไปฉากต่อไปได้เลยครับ
ฮัลโหลแก้ม สบายดีไหม อ้าว ว่าไงทราย สบายดี
ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากันที่ ฉากที่ทำแชทเด้งนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะให้ตัวละครของเราถือโทรศัพท์ก่อน ตรงนี้นะครับ แล้วแต่ว่า จะไปถือตรงไหนนะครับ แล้วแต่จะใช้ฉากไหนเป็นฉากหลังนะครับ แล้วก็กดเมนู กดปิดเมนู ปล่อยไว้ก่อน ถ่ายต่อไปสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอป KineMaster นะครับผม โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปที่แอป KineMaster ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถ่ายรูปโปรไฟล์ Facebook ก่อนนะ เดี๋ยวหยุดถือโทรศัพท์ก่อน จัดหน้าตาหน่อย ยิ้มหน่อย ถ่ายรูป เสร็จแล้วเราแคปหน้าจอเลย แชะ ทีนี้เราก็ไปที่แอป KineMaster กันต่อนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่แอป KineMaster เหมือนเดิมนะครับผม ตอนแรกเอาฉากที่กดโทรศัพท์มาก่อน อันนี้ใช้นี่ ฉากนี้นะครับผม ตัดเอาช่วงที่พอใจนะครับ พอใจช่วงไหนตัดเอาช่วงนั้นนะ <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็ เพิ่ม layer มา เอาไอ้รูปภาพสีขาวมาครับ ขยายออก ครอบตัด โอเค แล้วเอาไปใส่มุมมุมหนึ่ง เข้าไปอีกก็ได้ ตามตัวหนังสือนะว่าจะเอาตัวหนังสือยาวหรือสั้น แล้วก็ ทำให้มันจางๆสักหน่อย อัลฟาทึบแสง ให้มันเหมือนกล่องแชท แล้วก็ เอาภาพโปรไฟล์มา เข้าไปตรงครอบตัดนะ ตรงไหนล่ะ อันนี้เหรอ <laughs> แล้วก็เอาวงกลมนะครับผม ภาพโปรไฟล์เหมือนกับสีพื้นข้างหลังเลย <laughs> เดี๋ยวนะ ปรับสีกันดีกว่า มันจะได้ดูไม่เหมือนกัน โอเค สีนี้แหละ แล้วก็ใส่ตัวอักษร สวัสดี ใส่สีดำ ปรับตัวอักษรเป็นสีดำ ทีนี้เวลาที่แชทเด้งเข้าใช่ไหม เราก็ กดเคลื่อนไหวตอนเข้า กดคำว่าป๊อป มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้ ติ้งนิ่ง ไอ้กรอบสีขาวด้วย ป๊อปเหมือนกัน โปรไฟล์ด้วย คำว่าป๊อปเหมือนกัน โอเค มันก็จะขึ้นมาพร้อมกันอย่างนี้ ติ้งนิ่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มีอะไรสงสัยก็พิมพ์บอกใหม่ได้นะครับ ครับ ยังไม่จบนะครับ <laughs> พอดีเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า สอนทำนั่งบนเตียงให้หน่อย นั่งบนเตียงนะ ขั้นแรกนะ เราจะใช้เก้าอี้นะครับ เราสร้างเก้าอี้มาก่อน ตรงนี้ แล้วก็นั่งบนเก้าอี้ ง่ายๆเลยครับ อันสุดท้าย <laughs> ยกไปหน่อย ขยับไปที่เตียง เอาเก้าอี้เลื่อนลงล่างเลยจนมิดเลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนขนขึ้นมา โอเค เราก็จะได้นั่งบนเตียงแบบนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยดี ใส่ท่าทางตอนนั่งได้ด้วยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ใครสงสัยอะไรอีกก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย